โอเคเอียงแบบโอ้โหแป๊บเดียวคือเต็มเลยอะ มันได้ออนน้ำตาลจริงไหมเนี่ยเอาดิแบบขอ อืมเรียบร้อยเต็มจนได้ ปีใหม่ สองพันยี่สิบสี่ แต่ฮอลลิไซยังอยู่เหมือนเดิมนะครับอีอีก็ตามชื่อคลิปเลยด้วย Ghostface มันจะมี add-on หนึ่งที่เก่งเกินสิบตัวเองมาก นั่นคือฟิลลี่กล้องน้ำตาลกับกล่องไม้ขีดของพอไอด้วยกล้องน้ำตาลเนี่ยจำการเพิ่มความเร็วตอนหมายหัวเซอร์เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือซึ่งมันดีมากๆกันนะ เพราะ add-on ที่ช่วยในการหมายหัวของตัวละครที่มันไม่มีเลย มีแค่อันนี้อันเดียว เอาว่าตัวละคร Ghostface เนี่ยการให้เราใช้ skill หมายหัวแค่ท่ายอ่ะมันก็จะทำให้เราง่ายในการไล่เขาแบบสุดๆไปเลย แล้วก็กล่องไม้ขีดเนี่ยจะทำให้ skill ผ้าคลุม cooldown ไวขึ้น หก วิ โดย skill ของเราปกติมันจะ cooldown อยู่ที่ ยี่สิบสี่ วิ การที่มันลดลงมาเหลือ ยี่สิบ วินี่ก็จะทำให้เราสามารถมีโอกาสที่จะหมายหัวซะแบบง่ายๆสุดไปเลย แล้วก็ส่วนของ perk ก็จะมีตามนี้เลยคิดว่าดีสุดของตัว Ghostface แล้ว โดยอันแรกจะเป็นความบาดหมางของ Legion เที่ยวมาก็เอาไปดูเครื่องที่เซอร์ปั่นด้วยกัน perk ต่อมาจะเป็นทืบไวแล้วก็กั้นเครื่องสุดท้ายจะเป็นป๊อปเพลงกล่อมเด็กเนาะ โอเคก็จะมีตามนี้ไปดูในเกมกันดีกว่าป่ะเลกูดู
หากใครที่กำลังมองหาร้านขายหูฟังคุณภาพ ที่มีหูฟังให้เลือกมากมาย ทั้งหูฟังบลูทูธและ wireless ที่สนับสนุนต่อการเล่นเกมได้อย่างดีเยี่ยม และหากซื้อสินค้าครบ สองพัน บาท ใช้ โค้ดPeeyin รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาทนะครับท่องไว้นะครับ คิดถึงหูฟังคิดถึง w e l l y s i t e ดอท คอม นะครับ จุ๊บจุ๊บ
วันนี้เรามีร้านเติมเงิน Steam Wallet มาแนะนำที่เติมถูกและได้มากกว่าเติมเอง แถมทางร้านยังมีแจกฟรีบัตรเติมเงิน Steam Wallet ให้อีกทุกเดือน สามารถติดต่อด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ไลน์ หรือสามารถเข้าร่วมดิสของเราได้เลย แล้วเราเกิดกลาง map ด้วยไง มีโอกาสที่เซอร์จะเกิดแยกกันแบบสูงมากเลยเนี่ย คือถ้าเกิดผมเดินผิดโซนแค่นิดเดียวนี่ มีโอกาสเครื่องติดแบบปิ้งปิ้งปิ้งแน่นอน อ่าเจอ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 คนละ แต่เขาไม่ปั่นไฟกันหรอ คือผมไม่เห็นใครแบบ สะกิดคงสะกิดเครื่องดีอะ คนนี้มันรู้ว่าเรามาแล้วป่ะคนเนี้ย คืออะไรดูเขาแบบนี่ไง คือเขา save ตัวเองมากอะโอเคผมจะปล่อยเขาไปก่อนนะ คือตอนเนี้ยน่าจะมีคนแบบปั่นไฟแยกกันอยู่แบบเยอะเลยอ่ามีคนอยู่นู่นคนนึง โอ้โหดูดิฮะแป๊บเดียวคือ skill เรากลับมาแบบ cooldown อีกแล้ว แบบ อย่างไวๆมากอะ เอียงคอดูดสิเพื่อนโอ้โหแป๊บเดียวคือดูดได้ครึ่งดึงแล้วเหรอ อย่างสุดยอดมากอะเฮ้ยเก้าเก้าแล้วโอเคเราจะไม่ฝืนดูดเต็มนะ เอ้ยต้องดูดเต็มแล้วปะโอ้โหไม่ทันละ ช่างมันละกันอะคนนั้นคือเก้าเก้าอยู่เก้าเก้าแล้วฉะนั้นก็มันคิดจะมาก skill เรา cooldown ไว้อยู่แล้วเอ้ยโอ้โหหมอนี่อ๋อหน้าต่างจุกเด็กอยู่ฝั่งนี้ว่าโอเคอยู่มันก็ไม่ได้น่าเกลียดน่ากลัวเท่าไหร่ อ่าตอนนี้ skill เรากำลังจะ เรียบร้อย skill เรากลับมาแล้วแต่พอต้องเสียไหมปรับเอาวะ เปิดพับ ตีก็ได้วะโอ้โหหมอนี่มันเสียจังอะแบบกะระยะเลยแบบแม่นมากอะแต่ตอนนี้ปั่นกันอยู่สามสี่โนอะมาดิ มันไส้เอ้ยแข่งเครื่องอะโอ้โหแป๊บเดียวคืออย่างสุดยอดมากอ่ะทิ้งก่อนทิ้งก่อน นี่ปอบก่อน มาไล่คนนี้ก่อนนี่ไล่คนนี้ก็ได้ไอ้เพื่อนเอาไงดีเพื่อน โอ้โหคนนี้มันตะแบบกะตันไม้คือแบบอย่างไวมากอะ แบบน่าจะมีคนเดอะแบกของเขาที่ทีมปะคือเป็นคนสุดยอดจริงนะ เอานึกว่าจะโดดหน้าต่างเห็นตีโค้งแบบจากไกลๆมา อ๋อ บล็อกเพื่อนก่อนมาเพื่อนข้างหลังไม่ไม้ละอะไรคนนี้ก็ได้ได้เหมือนกันคิดว่าใครก็ได้ตอนเนี้ย คิดว่าได้เหมือนกันโอ้โหแต่ตรงนี้เป็นจุกเด็กอะบอกเลยทั้งวันทั้งคืนแน่ตรงเนี้ย เออไปไหนต่อโอ้โหแต่เซอร์ตอนนี้เขาปั่นไฟกันแบบเป็นเป็นคู่นะอ่าเรียบร้อยจนได้ ตอนนี้คือโซนบ้านใหญ่ไม่ ไม่เหลือไม้นะผมน่าจะแบบเล่นเลยง่ายอยู่อ่าแต่เครื่องหน้าปั่นแบบสองคนแบบเพลินๆ คือเราไม่ได้มีถ่วงเกมแบบ โหดจัดรัสเซียขนาดนั้นนะโอเคกดตีวนาก่อนก็ได้คิดว่าได้เหมือนกัน แล้วก็แวะทืบเครื่องเห็นใครนะ นี่ อ่านิโคลัสเคสอยู่หลังกล่องนี่ฮะ สวัสดีเพื่อนเอายังไงดี เฮ้ย ไหนแล้ววะเอามาอยู่ดีอ๋ออยู่นี่ ก็ว่าอยู่ดีหายไปไหน คนนี้รู้สึกเหมือนเขามั่นใจใน ไลฟ์ตัวเองมากเลยฮะไม่โดนโอเคผมขอขอญาตทิ้งก่อนนะฮะดีไล่คนนี้แล้วกัน กดตีไปเลยเขาจะกล้าเทรดปะ คือตอนเนี้ยนิโคลัสเคสคนเดียวที่ไม่เจ็บเขาน่าต้องดิ่งไปช่วยตอนเนี้ย อ่าขอดูดเขาให้มากสุดก่อน โอเคแค่นี้เพื่อเป็นการคุมโซนแบบไปในตัวด้วยเอ้ยโอ้โหเอาคนเจ็บมาช่วยอย่างสุดยอดโอ้โหทำไมตี้นี้เขาแบบอยากบูลลี่ผีมากเลยอะดูดิเขาไล่ปลา หิมะใส่เรารัวๆเลย คือเห็นเราเป็น Ghostface ปะมันก็เลยแบบเอ๋มันก็เลยอยากเล่นนี่ว่าเออได้ได้มาลินดาวะ คืออะไรนะจะแบบอยากเล่นขนาดนั้น อ่าขอทิ้งก่อนนะตอนเนี้ยเหมือนอ่าเคสกำลังจะแบบอ้อมมาช่วยปะไม่ก็ปั่นอยู่อ่าปั่นอยู่ปั่นอยู่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ตุ๊กตาเราเอียงได้ปะเอ้ยตุ๊กตาเราก็เอียงได้เหมือนกันเหรอ มาผมจะบีบไปเขาเสริมแม่บอลเล็กให้ได้อะทันปะเนี่ย ตัวกลับ อ่าลอย เฉียเชิงดีนายอ่ะเก่งเลยขนาดนั้น แต่รู้สึกว่าเซอร์ตานี้เขาจะไม่ค่อยหิวกันเลยเนาะดูดิฮะเขาปล่อยเจ็บสี่คนกันแบบสักพักละผมเห็นคน นี่ปั่นอยู่เครื่องข้างหน้านี่น่าจะเป็นเฟิงหมินนะเนี่ยเห็นแบบเงาลางๆอ่าเฟิงหมินจริง มาเพื่อนโซนนี้ไม่เหลือไม้นะผมน่าจะไล่แบบสบายอยู่ เอ้ยไม้อยู่แผ่นนึงโอ้โหต้องเปย์เลยเพื่อนไม่เปย์นี่เรียบร้อยได้หลอกมา อ่าต้องเสียไม้รอบนี้ไม่งั้นทั้งวันแน่ เอ้ยโอ้วะโอ้โหเสียเชิง อ่าเกิดการฮิวเกิดขึ้นแล้วตอนนี้ไม่งั้นเราเล่นยากนะ คือกด Ghostface เนี่ยถ้าเกิดเซอร์ปล่อยเจ็บกันเรื่อยๆอย่างเงี้ยคือเราจะไล่ใครแบบค่อนข้างง่ายมากเฮ้ยข้างหลัง มันจะปั่นอยู่ปะอ่านี่ไงนี่ไงไม่ได้ปั่นแต่ฮิวอยู่ คือเขาเอียงคอดูดมาก่อน คือเราดูดไปมากกันแล้วนี่ไงเราดูดโคตรไวอ่าอยู่นี่เอ้าเอ้ามองทางไหนอะ นี่ต้องเสียไม้บ้านเล็กนะเพื่อนอุตส่าห์ save ไว้อ่าเรียบร้อยเสียไม้บ้านเล็กตึงๆ ไอ้โดดต่างงี้ไรหรออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไรแต่ไม้นี่แผ่นหนึ่งเพื่อนขอหน่อยไม่งั้นล้มแน่เออเหล็ดสุดยอดมาก แล้วเขาจะฉีกไปไหนต่อเนี่ยเฮ้ยข้างหลังก็ไม้สวยนะมีหน้าต่างอยู่ด้วยต้องโดดอะไม่งั้นคือเขาแบบ แย่แน่โดดกลับอ้าวยังโดดกลับด้วยผมก็แบบเสียชื่อเสียชื่อกับเขาเอ้าโอ้โห โดดเลยเพื่อนอ่าโดดไม่ได้ เมื่อกี้เห็นรอยเลือดด้วยน่ะน่าจะเป็นน้องเฟิงที่ปั่นอยู่เอา โอเคขอเอียงคอดูดเขาเชี่ยไปดูดไม่ได้วะน่ะคนนี้ดูดแบบไม่ได้เลยเอาเอาเอาโอ้โหฮัดเกินครึ่งตัวก็ไม่ได้เหรอ โอเคเก้าเก้าละเก้าสิบละพอละเฮ้ยนี่กลับมาหาคนเด็กคนนี้ดีกว่า ไม่รู้ว่าเขารู้ผมไล่ปะอ่าไม่รู้อ้าวเครื่องนั้นเหลืองจนได้ โอ้โหแล้วที่เหลือคือเจ็บหมด แล้วก็เจฟก็คือดูดใกล้เต็มเต็มทีแล้วตัวเนี้ยไล่ใครก็ได้โอ้โหเดี๋ยวเขาก็ปั่นไฟไปอยู่นะ คือตอนนี้เหมือนเขาเริ่มที่จะไม่อยากบูลลี่ผีแล้วเฮ้ยหลุดฮุกโอ้โหยังเก่ง แล้วใครฉี่กันดีวะเนี่ย ผมว่าเขาปั่นกันนั่นหลายคนอะ แต่รอยเนี้ยไม่รู้รอยใคร เฮ้ยนี่เสียงโฟมินด้วย อ่าสวัสดีเพื่อนอืมเรียบร้อยดูดมาเต็มเต็ม ป้าเล็กก็เสียไม้นะไม้ข้างนี่ก็อ้าไม่มีแล้วด้วยโอเคผมทำไปเนี่ยทันอยู่ อืมผมว่าที่เขาปล่อยเจ็บกันไม่ยอมฮิวน่าจะมี perk นะปะอ่ายืดหยุ่นน่ะที่ว่าถ้าเกิดเจ็บแล้วจะปั่นหรือทำได้เร็วหมด ดูเดี๋ยวดูคนดีเขาแบบอย่างสุดยอดมากอะ เอ่อผมว่าผมไปไล่ดีกว่าเพราะว่าโซนนั้นคือไม่ไม่เหลือเครื่องปั่นละจะได้ผมจะคุมคุมโซนนี้แล้วกัน อ่ะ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 นี่ไงนี่ไงเห็นคนมาช่วย สวัสดีเพื่อนบล็อกก่อนป้าทีนึง อืมไม่ได้บล็อกด้วย ไอ้เดี๋ยวใครปาหิมะใส่ผมวะน่ะอ๋อโอ้โห คือเห็นเราไป Ghostface ไงมันก็เลยแบบ อยากบูลลี่เราตัวละครเรามันเดินตีจะจ๋าไง เฮ้ยได้เสียง ได้เสียงเฟิงหมิน นี่อยู่นี่เดี๋ยวผมจะไล่คุยนะเพราะว่ารู้สึกว่าคนนี้เหมือนจะตายละตายยาก อืมไม่มีตายยากด้วย โอเคผมว่าผมโมลี่เลยละกัน ก็คือตัดคนไปก่อนคือขี้เกียจอุ้มด้วยถ้าเกิดอุ้มนี่คือเสียจังหวะแบบ อย่างสุดยอดมากไหนๆก็เอาโม ลิ อืมโมลิเขียวมาแล้ว เอ้าแล้วใครอ๋อมันปั่นไฟแยกกันเด็กคนละเคสคนนี้ตายดิ แกไม่รอดเด้เด็กคนละเคสไหนโดนเป้าเอ้ยเห็นคนโอ้โห อย่างสุดยอดมาก ตายยากเอาไม่มีตายยากด้วย เอ่อไฟฉายเหรอคนนี้เอ้ยเป็น เป็นระเบิดแฟลชปะเหมือนเขารออยู่รอที่จะปาช่วยเพื่อนอยู่คนเนี้ย มาผมจะให้เขาเสียไม้เฉยๆไปก่อนเรียบร้อยแล้วผมก็ หลอกอ่ะเรียบร้อย <laughs> กดย่อมันหลอกอุ้มได้ <laughs> โอเคคนที่เฟสสองอ่า quest เสร็จจนได้ โอ้โหมีวางระเบิดหนึ่งไปด้วยแต่ผมหา อ่าอยู่เครื่องนู้นโอเคเจอละ เขาน่าจะอยู่โซนนี่แหละไม่น่าจะไปไหนไกลได้ เฮ้ยโอ้โหลูกเองโอ้โหหมอนั่นอย่างสุด โอ้โหสุดยอดเกิน เฮ้ยอย่าย่อด้วยว่ะอย่างเท่มาเพื่อนนายจะฉีกมาโซนบ้านเล็กนี้จริงเหรอบ้านเล็กมันไม่มีไม้นะแบบโบเบแล้วอะ ได้เพื่อน เอ้ย โอ้โห ทำไมเขารักนิโคลัสเคสอย่างนั้นน่ะแปลว่านิโคลัสเคส นิโคลัสเคสมี ไอ้หลอกว่ะ โดดจริงไอ้เพื่อนแปลว่านี่คอลเคสเป็นสาวเหรอหรือว่าไงแล้วไม่ได้ดูเขารักแบบรักเพื่อนกันมากอะเอ้ยระเบิดแฟลชตายยาก ไม่มีด้วยแต่ว่าช่างผมบินก่อนดีกว่าขออุ้มในคอลเคสคนนี้ก่อนคือขอแค่คนที่ตายอะชีวิตผมจะแบบหาสุขมากๆแบบ อืมยิงขึ้น แต่เฟิงหมินผมหาเขาไม่เจอจริงๆนะผมไม่รู้ว่าเขาไปอ่าอยู่นู่นอยู่ประตูนู่นนะ เขาจะเปิดประตูก่อนปะอ่ะเปิดเสร็จแล้ว ตอนนี้เหมือนเขาพยายามอ่าดีไงเหมือนเขาพยายามจะมาดึงคนนี้อยู่ ตายยากปะเหมือนเขาไม่น่ามีนะถ้ามีคือกดไปนานแล้ว เรียบร้อยแค่นั้นแหละเรียบร้อยด่านเอเลี่ยนอีกแล้วเลยโอ้โหพักนี้เจอบ่อยจนแบบเริ่มเอียนแล้วนะมาไม่ต้องคิดอะไรมากอะเรา ดิ่งมากลางบ้านใหญ่เลยแล้วก็ เนี่ยหาคนอ่าดีไงหาคนแบบจากระยะไกล ผมเจอเกมโอ้โหผีหลอก จะไปหลอกคนแต่โดนหลอกซะเอง เกมนี้ดูดได้เยอะแล้วปะอ่าเยอะแล้วโอเค ดูดเต็มเลยละกัน ไอ้เพื่อนอย่างนี้ต้องเสียไม้ปะเอ้ยโอ้โหมันจะหลอกเราเฉยคนนี้มันเชิงหนา ไม้ข้างหลังไม่ อ่ามีอยู่แต่ไกลอะไม่น่าทันโอ้โหกันเครื่องไม่คุ้มไปแล้วผมได้ที่ เรียบร้อยคนที่เฟสแรกเมื่อกี้เห็น เครื่องระเบิดอ๋อไม่ใช่เครื่องระเบิดน่าจะปั่นสองอยู่ตรงบ้านใหญ่ฮะตอนนี้ perk นั้นทำงานอยู่ ตอนนี้คือเครื่องมันเหลืองแบบหลายที่เกินจนผมแบบ เริ่มเริ่มที่จะแบบงงกันเนี่ย อ่าเพื่อนขอดูดหน่อยขอ อ่าดูดเอ <laughs> ดูดเอด้ามาก่อน เรียบร้อยขอดูดมาเรียให้แบบให้มากสุดก่อน โอเคแล้วผมก็ moonwalk อันนี้เอ้า อยู่ดี <laughs> อยู่ดีก็โดดมาใส่เราใช่อะไรวะน่ะโอเคป๊อปยังเหลืออยู่นะขอ ทืบ อืมทืบเครื่องก่อนละกันเอ้าเครื่องนี้ก็ปั่นได้เยอะน่าจะเป็นเครื่องของใครนะ เครื่องของนิโคลาเคสนะเอ้าแล้วทำไมเขาระเบิดเลยตรงนั้นนะ ปาหินเนาะหรือว่าไงอ๋อโดดต่างเรียกอยากแก้เกมในการแบบจุกโดดเห็นขานะเพื่อน เห็นขาโผล่นะอันนี้ใครนะอ๋อเกเปียว เอ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะอยู่ดีก็ อืมปาตุ๊กตาใส่เฉยปา snowball ใส่เฉยมานี่ จะฉีดต่อเฮ้ยอะไรวะน่ะดูดิคือแบบอยากแก้เกมวะและดูเขาบอลในการแบบ การเล่นการจุกมากเลยน่ะ โอ้โหไม่ทันว่าจะหลอกไฟบดีนะโอเคพังก่อนนะ เรามีทื่อไว้สักอย่างอะไม่ต้องกลัวเลยมากเอ้า กลับเหรอ อ๋อโดดต่างไปนู่นหวัดดีเพื่อนแอนแดนแดน นายแบบนายเฉยเชิงกับเราเหรอตายยากปะตายยากโอเคแขวนมาคือตอนเนี้ย ไม่รู้ว่าเซอร์ปั่นกันไหนแล้ว นี่ปั่นปะ อ่านี่ปั่นอยู่ปั่นอยู่เอ้าเป็นมาเรียด้วยโอเคขอทืบก่อนเดี๋ยวให้ดูดีๆคือไหนๆก็เอาป๊อปพยาละ เอียก เอ้าคนนึกว่าคนนึกผมจะดักอีกฝั่งนึงก็ไม่เขาวิ่งกลับมาอย่างนั้นนะ โอ้โหแต่ add-on เราแบบดูดโคตรโหดเลยแป๊บเดียวคือแบบก็เต็มแบบตึงๆแล้ว เฮ้ยเครื่องหลังจะมีคนแข่งเครื่องปะ เต้อ๋อไม่มีไม่มีก็แขวนเลยเมื่อกี้เห็น ไอ้นะดิเคส อ่ะเมื่อกี้เห็นไอ้นะ ดิเคสโดดลงไปทางนี้ ไม่รู้ว่าหายไปแล้วแต่เขาแบบ อืมคุมโปงหาเสือเอ้ย ใครมองใครมองเอ้าดิเคสอยู่ที่ คือสองคนเอด้ากับแกเบรียลคือเจ็บอยู่เอ้าอยู่ฝั่งหนึ่งตรงนี้มันฉีกไปได้นะดูดิฮะมันเป็นทางตันที่แบบคือไปไหนไม่ได้จริงเนี่ยผมจะรอครั้งเนี้ยมาดีๆ มาดีๆผมจะรอดูแล้วตอนนี้ดูดมา อัดดูดมาอีกรอบหนึ่งครับแป๊บเดียวแป๊บเดียวอีกรอบหนึ่งก็ได้ละเฮ้ยเขาไม่กล้าบนอ่ะคือใจจริงนะถ้าเกิดเขารู้ว่าผมพยายามดูดเขาอย่างเงี้ยคือก็แค่อ่านเนี่ยก็แค่ฉีกไปเลยอ่ะไม่ก็ฝ่าพับไม้ให้ได้อ่ะไม่งั้นคือแบบแย่นะอย่างเงี้ยเสียเวลาจัดเอาเดี๋ยวแบบขอ อืมเรียบร้อยเต็มจนได้ เนี่ยป้าคือ skill เราจะ cooldown ไวมากแล้วเราก็ดูดไวแบบไวมากอะแป๊บเดียวคือแบบเต็มแล้วอะ ไม้เอาไปไปดีกว่าโอ้โหนุกก็ไปแล้ว นี่แกจะกลับไปที่เดิมจริงๆกันเหรอ ตอนนั้นมันไม่มีไม้นะเพื่อนกลับไปนี่คือแบบมีแต่แย่กับแย่นะแต่มันมี หน้าต่างแต่ก็ไม่ทันอยู่ดีป่ะอืมคนดีเฟสและแฮกตึงๆอ่าบ้านใหญ่ติดจนได้โอ้โห ก็จะติดแล้วเครื่องหลังเนี่ย อ่าช็อตอยู่ เฮ้ยรอยเลือดอย่างนี้เป็น โอ้โหนึกว่า <laughs> นึกว่าแบบอยู่คนเดียวน่ะเอด้าเฉยเราโอ้โหเราช่วยเอด้ามันเนียนไปกับด่านแบบโคตรเท่พับไป อ่าโดด เตะ เอาเตะ กูตีก็ได้วะไม่งอละ เอาเครื่องเหลืองข้างหน้าจนได้ มาแขวนเสร็จเราต้องแบบ อืม รีบดิ่งไปหาเขาเลยนะ อ่านี่เขาเอียงคอดูดโอ้โหเอียงไม่ได้เป็น ที่เคสด้วยนะ ตอนเนี้ยทั้งเอด้าแล้วก็ เกเบรียลคือแบบใกล้ตายเต็มทีละเออใครบังอาจโอ้โหใครบังอาจเกเบรียล เกเบรียลแต่อ๋อเอด้าเป็นเนียนปั่นอยู่ที่นึง มาเฮ้ยตายละเขาต้องพับไม้เลยเพื่อนไม่งั้นเขาแบบแย่เฮ้ยเอาว่าไม่ยอมพับด้วย มาผมก็ไม่ฝืนฝืนดูดด้วยมาไปก็ไม่ได้ เลือกอะไรโอ้โหมีดเราโคตรยาวเมื่อกี้ผมว่าผมปามีดอยู่เนี่ยเอ้ยถ้าเกิดเขาจู้ตรงนี้อยู่อย่างนี้นะเพื่อนตายคาเสาได้ไม่มีใครกล้าช่วยอ่ะมามาไล่ไล่ให้เขาเสียไม้ตรงนี้ก่อน มีก็แบบทั้งวันอ่ะเอ้ยเดี๋ยว <laughs> ไม่เอาไม้เหรอโอ้โหอะไรจะมั่นใจลายวิ่งตัวเองขนาดนั้นน่ะเอ้าโอ้โหเดินติเอ้ยตายยากโอ้มั่นใจตายยากตัวเองโอเคอย่างนี้ไม่ทันละเพื่อนอย่างนี้ไม่ <laughs> อย่างนี้ไม่ทันละเพื่อน มั่นใจตัวเองเกิน เอาเอด้าแล้วตัวเองเจ็บโอ้โหแล้วไอ้นะ เคสเอมิเลียก็ไม่ยอมบล็อกด้วยโอ้โหรักเพื่อนจัด <laughs> อืมโอเคคนนี้ก็เป็นสองเอ้าเอด้าไม่ตายโอ้โหนึกว่าตายแล้วแต่ มาผมจะโมลิไว้แหละเขาหาอีโก้ฮะเขาหาอีโก้นาเตอร์ โอ้โหแล้วแสงสีตรงนี้คือแบบอย่างเท่ถ้าเกิดตัดทำปกนี่คือแบบ เท่เลยนะอืม เฮ้ยเครื่องที่จะติดหมายยืนดูธรรมดาก็ได้ไม่ต้องเอียงหรอกแต่ อืมกำลังจะทืบเครื่องช่างมันละกันนะโอเคมูนบอกมา เอ้ยเอาว่ะคนที่มัน อย่างสุดยอดมาก ไหนแล้วเพื่อน ขอตีผ่านหน้าต่างได้ปะ <laughs> นึกว่าเขาจะแบบเดินแบบ ชิดหน้าต่างอะไรอย่างงี้พังก็ได้ไม้นี่มันรอบยาวอะเอาแล้วกลับมาหาเราเฉย มีต่างอยู่เขาเป็นไรหรอ ไรอ๋อไม่ใช่ถ้าเกิดอ๋อไรจริงเอาแล้วทำไมเมื่อกี้ไม่ทำงานอะไรอะ คือแบบอยู่ดีไรก็ไม่ทำงานเฉยเมื่อกี้เหมือนเขาโดดรอบหนึ่งแล้วอะ อะไรนะสถานะหายเหนื่อยกลับมาพอดีอย่างงี้เหรอ ตี <laughs> แบบ มาตอนนี้ที่เคสเกิดการเปไม้เกิดขึ้นแล้วฮะ หลอกมาดิโอ้โหรอบบนนี้มันเตี้ยมันหลอกไปไม่ได้ โอ้โหดูเขาเปดิ คือแบบเขาเปแบบไม่สนเลยแล้วคือแบบขอแค่แบบซ้ายขวาซ้ายขวา ตอนนี้เจอเหลือสามคนนะต่อยเขาปั่นแยกก็ไม่น่าจะทันโอ้โหคนที่มันจุกนานเกิน จุกจนไอ้สถานะนั้นคือแบบหายเลยแต่ไม่เป็นไรดูดใหม่ได้โอ้โห ดูเขาเปดิเขาเดินดักหน้าปากซอยนี้ก่อน อ่านี่ไงเขาน่าจะดีมาหาไม้อยู่แล้ว หลอกมา เอ้ยคนนี้มันแบบเซียนมากอะ คือ step การมองเขาคือแบบอย่างสุดยอดอะเอ้า มีคนปั่นได้อีกเครื่องนึง อ่ะเพื่อนนายจุกนานแค่ไหน การเปไม้ไม่ได้ไปจุกนานเพื่อน ไอ้การที่แกเปไม้ไม่ได้แปลว่าจุกนานมันก็แค่ อืมเปไปเรื่อยผมว่าตอนนี้เขาปั่นแยกกันแน่เลยอะเอาว่าไอ้ perk ความปั่นหมาของผมแบบไม่กระดิกไม่ทำงานเลยอะอย่างนี้ ค่อนข้างที่จะเสี่ยงหนักมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวโอ้โหมันเล่นอย่างนี้เลยเหรอแปลว่าเอด้าน่าจะปั่นอยู่อะเขาถึงกล้าแบบดิ่งไปช่วยอย่างเงี้ย อ่าเอาไงดีระหว่างกดตีกับกดดูดดูดแล้วกันตอนนี้มันรอบแบบสวยอยู่เพื่อน เดี๋ยวไม้หนีบตีเหรอผมไม่ได้เข้าใกล้ไม้เลยนะโอ้โห อ่าดูดไม้มากสุด เอียงหน่อยสิเพื่อน เอียงหน่อยเอาเดี๋ยวคอลเคสปล่อยตายเฉยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ามองโอ้โหมองมองออกได้ยังไงก่อนคือแบบมีของบังตัวอย่างสุด ดันแบบพอคุณไม่ได้เฉยมาไหนก็ดูดได้ครึ่งทางละผมจะไม่กดตีเลยกัน ไม่งั้นก็คือแบบดูดมันนี่คือเสียเปล่าจัดอะเอาหน้าต่างบานเดียวโดดกี่ทีวะน่ะโอเคเอียงไปโอ้โหแป๊บเดียวคือเต็มเลยอะ มันได้ออนน้ำตาลจริงไหมเนี่ย ไอ้ถ้าออนดูดไว้นี่มันไม่ควรเป็นสีน้ำตาลมันควรเป็นแบบเกรด แบบเกรดมงเกรดม่วงนู่นเลยอะโอเคไปหาเอด้าก่อน เอา อุตส่าห์แฝงตัวทุกตาแล้วดันมาจริงเฉย ตอนแรกนึกว่าจะแฝงแบบขำๆไปนะ เอาจริงๆเพื่อนเหรอโอ้โหอย่างเซียนเกินเอาแล้วคนนั้นไม่เล่นแล้วอะไรวะน่ะ อยู่ดีก็คือแบบไม่เล่นเฉยหลอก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 ให้เขาแบบอ่าเลยต้องหลงจนได้อะไอ้แบบเพื่อน เขาต้องฉีกอะไม่งั้นคือแบบเขาแย่แน่ พับ เรียบร้อยอ่าเจอไอ้ด้าพอดี มาไม่ต้องเอียงก็ได้ฮะกระดูดไวเหมือนกัน โอ้โหนี่เป็นไร รู้สึกว่าตานี้ไลท์ทุกคนนะ เหมือนจะเว้นแค่แกเบียลคนเดียวที่ไม่ใช่ไลท์อ่ะ เหมือนเป็นแค่ตายากอ่ะ อ่า หลอกกลับมา เฮ้ยเดี๋ยว คนนี้วิ่งฉีกเหรอ หรือโดดตู้ ทำไมแบบอยู่ดีหายงั้นนะอ๋อฉีกมานี่ แต่เอ๊ะน่าจะวนอ่าในวนรอบยาวอย่างนั้นเหรอทำไมเขาชี้ด้วยสิผมเหมือนกันนะ คือรู้ว่าผมกำลังแบบดักฝั่งนี้ปะก็เลยชี้แบบชี้ขู่ไปก่อนหมายถึงว่า ต้นเกมอย่างมันท้ายเกมอย่างตึง <laughs> ตาดีโอเค จีจีครับผม
君なのかな、違うのかな、目を開けてまた怖いんだ。夕焼けってなんだか寂しい。お願い待って、もうすぐもっともっと。